โอเค
โอเค
คุณน้องโพสท่าสวย
เต็มที่
โดดไป
อ่ะเปลี่ยนแอคเปลี่ยนแอคเปลี่ยนไปอีก เปลี่ยนไปหลายๆแอค แล้วแฟดมาทำไม จะเอาแฟดมาทำไม
Sorry
เมื่อวานวันจ่าย วันนี้เขาห้ามจ่าย
ยุ้ยวันนี้เอาขนมเค้กมากินก่อน
อ่ะเปลี่ยนคอนเปลี่ยนคอนเปลี่ยนคอนไปเร็วไปเปลี่ยนคอน
ไป
อ่ะเปลี่ยนคอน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 
แค่นี้
ใช่แล้วใช่แล้ว คุณน้องไปแอนหน้ากาหลุดเฟรม
มาเด็กๆเร็วๆจะได้เสร็จ เป็นถ่ายภาพเคลื่อนไหว
อ่ะ ปีนคุณน้องปีนปีนไปปีนมา
เลย
เดี๋ยวแบบละลาย อย่างนี้ก็ได้
ถ่ายภาพนิ่งไง
อันนี้วิดีโอ
วิดีโอ อีซีชอบก็
มาเร็วๆมาเลย
เจ้า
คนต้องนี่อยู่แล้ว
พี่มีอะไรบ้าง10เนี่ยมี10 20 10 22
ดีเลยอ่ะ
ทำอะไรอย่างก็ได้อยากจะ
อ่ะปอ
ถ่ายรูปมันด้วยเย่เมื่อกี้ไม่มีรูปมัน
ห้ามแฟดนะห้ามแฟดนะ
เอาดุมๆด้วย
กล้าดุมดู
ต้องนั่ง
นั่งมันต้องนั่งคุณน้อง
สวยยังคะ
ตรงนี้กัน อีกเนินมืด
ตาย เห็นด้วย
อ่ะกรรมคุณน้องพจน์ท่าสวย
เปียรถอะ
ห้ามอู้ห้ามอู้
เดี๋ยวเสียงเข้ากล้อง
โอเค ไปเปลี่ยนคอน
น่ะ
อ่ะเปลี่ยนมุมคุณน้องขา
ไม่เป็นไรช่วงนั้นมองไม่เห็น
เปลี่ยนมุมคือหันหน้าเฉยๆแบบมันต้องเปลี่ยนมุมตรงนี้เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
บกไม้บกมือบ๊ายบายใส่กล้องอย่างเงี้ย
โอเค
โอเค พลอยสี
นะติดต่อได้ยัง
แบบรวมตอนที่ว่ากำลังเดินเข้าไปพร้อมกันเลยนะ
อ่ะคุณน้องพร้อม
ดิ้นได้ ห้ามพูด
แบบแอปหน้าสวยอ่ะนั่นนี่อย่าเหมือนมิสยูลีกอ่ะอ่ะอีอ่ะ มาสวยอ่ะคุณน้องทำหน้ามาสวยอ่ะ
ยิ้มแหละ
ข้ามข้างหลังก่อนเลยเหรอ
อาจารย์คุยกับอาจารย์นะพี่
มือ
อันนี้สวยสุดแล้วกัน
มือ
ขอกระจกไปได้ก่อน ให้ไงอ่ะ
หมวกเขาใส่ไม่ได้ด้วย
อะไร เหมือน MV อะไรสักอย่างกำลังนึกอยู่
ใช่ไหม อ่ะพอออกมา
โอเค
ขอสักนิดนึงอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
พี่ต้าต้องเออขยับฝั่งนี้
กันเดินกันเดิน
เอาใหม่
โอเค
ดิ้นใหม่ดิ้นใหม่ เออเอาแค่มุมตรงนี้นะไม่ต้องขยับตัวนะขยับแต่หน้าแขนพอ
โอเคพอจะเปิดทำไมกันตอนนี้ค่ะกี่โมงแล้วนะว่า time น่ะ
11 โมงเป๊ะ
โอเค
ดิ้นแหละ อีแบงค์มึง ดึงขึ้นเลย
มันใช่เออเราอยู่ที่นี่มันอยู่แล้ว
โอ้โหโฟกัสไปเลย
ไปออกมา
โอเค
พอละ
เอาเข้ามาใช่ไหมเข้ามาใช่ไหม
เอาอีกสักช็อตสักช็อต
เออ เอาไหมเอาไหม
ไอโอ๊ตเขาเรียกแล้ว
นี่โอเคได้อยู่
จบจบรวดเร็วจบรวดเร็ว
เป๊ะ
ไม่เอาเป้าอ่ะพี่เมื่อกี้เห็นเป้าอ่ะไม่เอาอ่ะ
ปิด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 ขอปิด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แสงมันเข้า
อย่าเซียวดิ
จับล็อกเลยพี่
หน้านี่ขี้เรามากเลย
โอเค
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 อย่าไอ้มังกร
เอาทรงคอมรูมอ่ะ
ส่งความรู้มาไปไปลงมาไปไปลงมา
เปิดหน้าผากโชว์
งง ใส่ผมใส่ผมหน่อยใส่ผมใส่ผมที่นึง
โคตรความรู้อ่ะ
เอาไงต่อ
แค่นี้แหละออกมาเถอะ
โหเล่นในโอ๊ตมัน
จูบโอ๊ตส่งจูบส่งจูบให้ก้าวเลยส่งจูบ
อันนี้เอา
ถ่าย
เออทำท่าทำทางอะไรอย่างงี้
โคตรซอกลาวอ่ะเหี้ย
เธอไปไหน
เดี๋ยว Love love เลย love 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 love
ไปออกมาพอละ
ปั๊บ
อยู่
กล้องออกแล้วกล้องออก
ถ่ายแม่งเลยถ่ายเป็นถ่ายแม่งเลย
กล้องออก
อะไร
มันจะเห็นหน้าไหน
กูไม่เป็นอุปกรณ์อ่ะ
ก่อน
ช้าช้าช้า
อีฟูมึงเอาช้าๆได้ไหม
ช้าดิช้า
ถ่ายกล้องมึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันเหวี่ยงไปทั้งเก้าอี้ไงแล้วกล้องมาก่อนอย่างนี้อ่ะ
ขึ้นช้าๆดิช้าๆเออ
มึงไม่มึงไม่ต้องหันไปด้านโน้น
ไม่ต้อง
เอาอยู่เฉยๆเหรอ
อยู่เฉย
อยู่เฉยๆหันแค่เนี้ยหันแค่เนี้ย
หันได้หัว
ๆเออแล้วมึงก็มาต้องก้ม เอากล้องขึ้นมาแหละนั่นก่อน
อืม
หันหน้าไปด้านโน้น
โอเคจบ
ไปอีแบ
ดูดูเธอได้สวยดูดูเซ็กซี่นะเซ็กซี่เซ็กซี่ขึ้นไปอีก
พอละมึงห้ามดินเนอะ มึงห้ามยื่นคอขึ้น นะพี่
แรงยิ้มจิกหน่อยจิกหน่อย
กูไม่รู้อ่ะ
จิก
คิด
เออโอ้ย
พยายามนั่งดีๆผมเหิมหน้าตา โอเค นั่นแหละ สั่งได้สั่งได้
อาจารย์ท่านบอกว่าครับ
อ้าว
เยี่ยม
ไป
ครับแค่นั้น
เข้ามาเลยค่ะ
ใช่
สบายแล้วคนหลวง โอ้ย ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าเล่นน้
หนาวนะมึง
บัง
บอกไม่เอามือ
มันว่างตรงข้างหลังหน่อยอ่ะ
ที่ห้าอะไรที่ห้า
จะดูไลน์ก่อนเฉยๆเดี๋ยวค่อยเปิด
โกต้องถอยไป
ถ่ายวันเดียวพัก3 เดือนอ่ะสายตาเสีย
โกต้องให้มันหันขึ้นอ่ะหันไฟขึ้นอีกนิดนึงอ่ะ
หันไฟ
นี่ยกแล้วนะเนี่ย
มันยกได้แค่นั้นแล้วใช่ไหม
ไม่ มันโดนบังด้วยหลังเก้าอี้ไง
อืม
ต้องเปลี่ยนเก้าอี้ต้องเปลี่ยนเก้าอี้
แต่เออพอละพอละโกโกโกพอละ
โอไหม
เออปอ
เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูแล้ว
อืม
ตัวนี้มัน
ลา
ถ้าปิดเหรอ มันจะมาหันหน้า
มึงต้องเอาอันนี้มันเป็นไฟสีเหลืองไง มันแบบมีไฟสีขาวอะ
ไม่มี
แล้วต้องเอาไปไกลๆเห็นหน่อย เออยามันจะได้เห็นเงา
เออได้
เออยาปอ ภาพมันก็จะนวลๆแถมหน่อย
เห็นแล้ว เห็นลายแล้ว
คนน้
ไม่พูดถึงว่าอย่างตัวเนี้ยมันหลีได้เราหลีลงไหม หลีไฟลง
ใช่
มันจะหลีได้ไงเราหลีแสงมันลง เออ
เอาเพิ่มเอาเพิ่ม
ดิม
แค่จะหยุดเลยบอกนะ
สรุปยังไม่รู้ใช่ไหมเวลาไหน
แต่ไปนี่
ยืดริมๆก่อนยืดริมๆก่อนเอาสะบัดผมนิดนึงสะบัดผมสะบัดผมสะบัด สะบัดอีกสะบัดอีกจะดูลายจะดูลายผม
โอ้ย มี นั่นยังสวย
หรือจะเอาไปอัดอีกตัวหนึ่งแบงค์ข้างหลังอะ
เอาไฟ
พอแล้วไหม ผมก็จะไหม้แล้วไหมแค่นี้ก็จะไหม้แล้วไหม
ตัวน้อยปอกระแสงอะลูก